อย่ามองเข้าไปในความมืด อย่าไปคิดถึงมัน ไม่อย่างนั้น คุณจะได้เห็นมัน มันจะมองมาที่คุณ ยิ้ม และเลือด ก็จะสาดกระเซ็นไปทั่วทั้งคืนอันแสนยาวนาน คุณขับไล่มันออกไปไม่ได้ คุณฆ่ามันไม่ได้ มันไม่สนใจคำอ้อนวอนจากคุณ คุณไม่มีทางเลือก คุณไม่มีโอกาส คุณจะพบกับฝันร้าย ที่ยิ่งกว่าฝันร้ายใด ๆ ในโลก อย่ามองเข้าไปในความมืด อย่าไปคิดถึงมัน ไม่อย่างนั้น คุณจะได้เห็นมัน นี่คือบทกวีที่บรรยายถึงความน่ากลัวของ FUNNY FEAR ปีศาจร้ายที่เห็นความน่ากลัวเป็นเรื่องสนุกสนานสำหรับมัน FUNNY FEAR เป็นตัวละครที่อยู่ในซีรีส์การ์ตูนสยองขวัญเรื่อง a sip of blood โดยผู้สร้างได้โพสต์เรื่องราวของมันไว้ใน Instagram และ YouTube ที่ชื่อเดียวกันกับปีศาจตัวนี้คือ Funny Fear ลักษณะของ Funny Fear นั้น มันคือสิ่งมีชีวิตที่มีใบหน้าเปื้อนเลือด ดวงตาของมันเปล่งประกายในความมืด มันไม่สามารถพูดออกเสียงได้ แต่สามารถดึงดูด ล่อลวงเหยื่อด้วยการส่งเสียงร้องไห้หรือคร่ำครวญได้ สิ่งมีชีวิตลี้ลับตัวนี้มีความเร็วและความแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ มันสามารถทำลายกำแพงคอนกรีตหนา 3 ชั้น กว้างถึง 4 เมตรได้อย่างสบาย ลักษณะภายนอกของ FUNNY FEAR ที่ปรากฏให้เห็นในช่วงแรก ๆ นั้น มันมีลักษณะรูปร่างเหมือนมนุษย์ แต่ร่างกายของมันมีสีดำเกือบทั้งตัว ยกเว้นส่วนแขนที่มีสีแดงตั้งแต่ข้อศอกจนไปถึงปลายนิ้ว และใบหน้าของมันเหมือนถูกเขียนด้วยเลือดสีแดงสด เป็นรูปดวงตา จมูกและปาก โดยส่วนที่เป็นดวงตานั้นมีลักษณะเหมือนหยดเลือดไหลออกมาเป็นทางอย่างน่ากลัว แม้ว่ามันไม่สามารถออกเสียงพูดได้ แต่มันก็มีพลังในการสื่อสารกับผู้อื่นทางจิตได้ และมันสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ของมันได้ตามที่มันต้องการ มันเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาของตัวมันเองหลายครั้ง และในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปี 2021 ฟันนี่ เฟียได้ทำการเปลี่ยนแปลงลักษณะรูปร่างของมันครั้งใหญ่ครั้งหนึ่ง เป็น New Funny Fear ซึ่งมีลักษณะที่ดูน่ากลัวกว่าเดิมมาก ส่วนใบหน้าของมันนั้นเหมือนกับผิวหนังที่ถูกถลกออก มองเห็นผิวด้านในที่เต็มไปด้วยเลือด ดวงตาของมันลึกกวง เข้าไปข้างในกะโหลก แต่ก็สามารถเรืองแสงขึ้นมาในยามที่มันต้องการ รอยยิ้มของมันยังคงฉีกกว้าง และเต็มไปด้วยฟันแหลมยาวน่ากลัว ส่วนหัวของมันมีส่วนที่งอกออกมาคล้ายกับใบหู หรือเขาแหลมๆ ลำตัวส่วนใหญ่ยังคงมีสีดำ แต่มีส่วนที่งอกออกมาเป็นเขาหรือหนาม สีแดงทั่วร่างกาย บนผิวหนังข้างลำตัว ข้างหลังมีร่องรอยฉีกขาดออกมาเป็นปากที่กำลังยิ้มกว้าง และมันมีส่วนหางสีแดง งอกยาวออกมา เสริมให้มันดูน่ากลัว ราวกับปีศาจที่ขึ้นมาจากขุมนรก ในอินสตาแกรม Funny Fear ได้เล่าถึงเรื่องราวต้นกำเนิดของปีศาจ Funny Fear ว่า วันที่อากาศหนาวเย็นในเดือนมกราคมปี 2020 มีชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่ริมหน้าต่าง เขาเป็นคนที่ชอบวาดรูป และชอบเรื่องราวสยองขวัญมาก วันหนึ่ง ในขณะที่พ่อกับแม่ของเขาไม่อยู่บ้าน เขาได้ค้นพบหนังสือเก่าๆเล่มหนึ่งในมุมมืดของบ้าน มันเป็นตำราปลุกวิญญาณปีศาจชั่วร้าย เขาตัดสินใจที่จะพยายามทำตามวิธีในหนังสือเล่มนั้น เขากลัว แต่สิ่งนั้นก็ดึงดูดใจเขาเกินกว่าจะห้ามใจได้ เขาได้ทำมันในที่สุด เขาได้ทำการเรียกปีศาจขึ้นมาจนได้ ในห้องนั้น ปรากฏประตูมิติขึ้นมา2ประตู แล้วก็มีวิญญาณร้ายเดินออกมาจากประตูนั้น เขากลัว แต่ก็รู้สึกสนุกและตื่นเต้น สุดท้ายชายหนุ่มคนนั้นก็ถูกปีศาจจับตัวเอาไว้ แล้วจากนั้นก็เริ่มมีของเหลวสีดำไหลออกมาจากดวงตาของเขา รอยยิ้มของเขาเริ่มเปลี่ยนไป ปากของเขาฉีกกว้างออก กลายเป็นรอยยิ้มของปีศาจร้ายไปเสียแล้ว และเมื่อพ่อแม่ของเขากลับมาถึงบ้าน ก็พบว่าลูกชายของเขาหายตัวไปแล้วตลอดกาล เรื่องราวของ Funny Fear ยังไม่ได้มีการเปิดเผยมากนัก ว่าจะดำเนินเรื่องไปอย่างไร แต่ในปัจจุบันมีตัวละครหลักที่เป็นปีศาจปรากฏออกมาแล้ว2ตัว ตัวแรกคือ Alex Creepy ปีศาจที่มีร่างกายเป็นโครงกระดูก และกล้ามเนื้อสีแดงคล้ำ ร่างกายส่วนหัวของมันสามารถยืดหดกล้ามเนื้อออกมาเหมือนเส้นผม เพื่อใช้สำหรับยึดจับ เหมือนแขนได้ ซึ่งมันมีความแข็งแกร่งอย่างมาก ทำได้แม้กระทั่งจับหัวคนบิดให้ขาดได้เลยทีเดียว นอกจากนั้นมันยังสามารถปล่อยรังสีสีเขียวสะท้อนแสงที่เป็นพิษต่อร่างกายมนุษย์ได้อีกด้วย มันเป็นปีศาจที่มีความโหดร้ายและไร้เมตตา แม้ว่าเหยื่อจะวิงวอนร้องขอชีวิต มันก็ไม่เคยละเว้น สิ่งเดียวที่มันปรารถนาคือมันอยากมีชีวิตที่เป็นอมตะ Darkmindarts ปีศาจที่ชั่วร้ายอีกตัวหนึ่ง มันมีใบหน้าที่ขาวโพลนซีดเหมือนซากศพ สวมชุดแขนยาวสีดำ ผมสั้นสีดำ และดวงตาของมันก็ดำสนิท ปากของมันฉีกกว้างเต็มใบหน้า Darkmindarts เป็นปีศาจเหี้ยมโหด ไร้ความปราณีเช่นเดียวกัน มันสามารถสังหารมนุษย์ได้หลายคนในคราวเดียวกัน ด้วยอาวุธสุดพิสดารของมัน มันสามารถปล่อยเส้นใยสีดำหลายเส้นออกมาทางดวงตาและทางปากของมัน เส้นใยนี้มีจำนวนมากและยืดยาวออกมาได้มากอย่างเหลือเชื่อ อีกทั้งยังมีความแข็งแรงสามารถทิ่มแทงมนุษย์ให้ตายได้อย่างง่ายดายในเวลาที่รวดเร็ว ส่วน Funny Fear นั้นเป็นจอมทะลุทะลวง มันสามารถสังหารมนุษย์ และศัตรูของมันด้วยการพุ่งเข้าใส่ และทะลุร่างของมนุษย์ให้ขาดได้ในพริบตา เรื่องราวของ Funny Fear ได้รับความสนใจอย่างมากในช่วงนี้ เพราะ character ของมันได้รับการนำไปพัฒนาต่อในเกม Garry's Mod ด้วยความร่วมมือในการออกแบบโดยตัวเจ้าของ Instagram Funny Fear เอง และ DrGBase ในส่วนเสริมที่ชื่อ Trevor Henderson Creature OC Pack ในเวอร์ชันนี้ Funny Fear ได้รับการออกแบบให้มีถึง 4 ร่าง ซึ่งมีพลังพิเศษในการโจมตีที่รุนแรงมาก และที่สำคัญมันสามารถทำการเรียกประตูมิติ เพื่อเข้าไปหลบในอีกมิติหนึ่งได้อีกด้วย ร่างที่ 1 ถึงร่างที่ 3 นั้น จะมีความคล้ายคลึงกันก็คือ เป็นปีศาจร่างกายสีดำที่มีใบหน้าสีแดง เต็มไปด้วยเลือด และมีเขาสองข้าง ในร่างแรกนั้น มันจะเป็นปีศาจที่มีดวงตามืดบอด แต่มันสามารถโจมตีด้วยประสาทสัมผัสพิเศษที่แม่นยำ ท่าไม้ตายของมันคือ จับลำคอศัตรูขึ้นมา และใช้พลังจากดวงตาของมันทำให้ศัตรูหัวระเบิดออกมาเป็นเสี่ยงๆ ส่วนร่างที่ 2 นั้น จะมีความสามารถพิเศษคือ การปีนกำแพง สามารถยิงลำแสงสีแดง และการพุ่งทะลุร่างกายของคู่ต่อสู้ได้ ร่างที่ 3 จะเพิ่มความสามารถในการส่งคลื่นเสียง และสร้างความสั่นสะเทือนพื้นดินได้ ร่างสุดท้าย ร่างที่ 4 Funny Fear Boss ร่างของมันจะเป็นร่างใหญ่ยักษ์ ผุดขึ้นมาจากประตูมิติบนพื้นดิน ลำตัวของมันขาดครึ่ง และมีส่วนที่เป็นปากขนาดใหญ่ผุดขึ้นมากลางลำตัว ปากและลำตัวที่ขาดนั้น มีเส้นใยสีแดงยาวออกมาสำหรับจับและโจมตี มันสามารถแผ่คลื่นพลังสีแดงในการโจมตีศัตรูเป็นวงกว้าง อีกทั้งร่างกายของมันแข็งแกร่งและทรงพลังมาก ยากที่จะหาคู่ต่อสู้ที่มีพลังสูสีกับมันมาเพื่อเอาชนะมันได้ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Funny Fear เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพ fan art ที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะสวยและเท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย